หลัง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  L ทางนี้ทางนี้ Mamcha step knee V stomp block 3 1 Mambo three-way หน้าข้างหลัง chassé วาง baby 3ครั้ง 2 1 ก้าวแล้วยก เดินแล้วเลี้ยวนี้ ไปเลย ยกขาขึ้น three-way ต่อไปเราจะ mix and match baby 3 baby 2 baby 1ยกเข่าซ้าย เดินเลี้ยวซ้าย มา Mambo double knee block 1ฝั่งนี้ over อีกฝั่งนั้นบล็อก2 ล็อก forward เก็บไว้ลงนะคะ เดินขึ้นมาถอยหลังแล้วบล็อก2ฝั่งนี้ ส2เดิน Mamcha step knee ฝั่งโน้นบล็อก3 V stomp block 3 three-way chassé 1 2 3ยกแล้วเดิน เริ่ม Mambo double knee ล็อกที่1 over ล็อก forward เก็บไว้ เดินมาแล้วถอยหลังไป L บล็อก2 corner Mambo cha step knee ยกเข่าขึ้น V stomp เดี๋ยวรอด้วยบล็อก3 three-way chassé วาง3ที1 2 3เดินนี้เลี้ยวนี้ ถอยไป Mambo cha block 1ครูพูดผิด แต่สมาชิกเต้นถูก เดินขึ้นมายกเข่าถอยไป บล็อก2 walk corner Mamcha step knee V stomp block 3 three-way หน้าข้างกระโดด baby 3ที1 2 3เดินขึ้นมาเลี้ยวลงไป ลงมา อีก Mambo double knee block 1ฝั่งนี้ 1 1 1 1 1 1ล็อกเดินขึ้นมา เดินขึ้นมา เก็บไว้ลงไป เดินขึ้นมาแล้วถอยไป แล้วบล็อก2 2 L เข้าวง ต่อเนื่องต่อเนื่อง Mambo cha-cha โดด V stomp block 3 three-way หน้าข้างกระโดด baby 3ครั้ง 1 สอง สามเข่าซ้าย ซ้ายเดิน มาค่ะหนูถูกค่ะหนูถูก ยกลง Mambo basic double knee ขาขวาบล็อกหนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกที่หนึ่ง ล็อก forward เดินขึ้นมา เก็บไว้หายใจลึกๆบล็อกที่สอง L เข้ามุมไป Mambo cha cha ยกเข่าซ้าย V stomp บล็อกสามปูจ๋าไม่ต้องพูด บล็อกหนึ่งไม่ต้องพูด